ขอให้เบิ่งครับ เป็นไก่ป่าให้เบิ่งครับ หัวเช้าๆ ลงมาจากคอน เช้านี้ก็ค่อนข้างฝนสิตกแน่ครับ ว่าฝนตกรินครับ เพราะพรำๆ ครับ ก็เลยได้ยินเสียงฝนเข้ามาแทรกแหน่สักหน่อย นี่คือเป็นไก่ป่าหนุ่มครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าร้อย แม่มันเป็นไก่ต่อครับ ก็ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆ ครับ บ่ได้ขังบ่ได้หยังครับ ปล่อยหากินตามธรรมชาติครับ แล้วก็ให้กินข้าวเปลือกครับ ปล่อยให้ใหญ่เองครับ เพราะว่าผมลองมาหมดวิธีแล้วครับ ออกมาจากฮังก็เอามาเลี้ยงอนุบาล ให้กินหัวอาหารหยังประมาณใด เลี้ยงดีประมาณใดก็ตายครับผม สิบ่รอดครับ ก็เลยมาค้นพบวิธีครับ ปล่อยให้แม่มันเลี้ยงเองครับ ประมาณสัก 2 อาทิตย์ก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยให้แม่เป็นพาไปหากินเองครับ ก็รอดครับ รอดจากแมวจากหมา คอกหนึ่งก็ประมาณ ให้รอดได้ประมาณสักโตสองโตก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าหยังครับ ถ้าเฮามาขังแล้วมันสิบ่รอด มันสิบ่ใหญ่ครับ ใหญ่บ่ทันครับ ถึงเฮาไปปล่อยต้นใหญ่ หมากับแมวเอาไปกินคือเก่าครับ เพราะว่ามันสิบ่บินบ่หยังครับ มันสิเป็นไก่เซ่อไปเลยครับ แต่สำหรับเฮาปล่อยแล้ว ให้แม่มันเลี้ยงแล้วครับ ประมาณจักเดือนกว่าๆ เนี่ย มันสิซ่อยเหลือตัวเองได้ครับ หมาแมวสิเอามันยากเติบอยู่ครับ แต่ก็มันสิขึ้นไปนอนอยู่บนต้นไม้ เสร็จแล้วแมวก็สิขึ้นไปกินครับ นั่นคือแมวสิขึ้นไปกินก็ต้องทำใจครับ เพราะว่าสุดความสามารถของผมที่จะไปเฮ็ดหม่องนั้นได้ครับ เพราะว่ากลางคืนไก่มันซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ครับ ถ้าเป็นกลางเว็นหมาเนี่ยเอามันยากครับ เพราะว่ามันบินครับผม นี่ที่เห็นเนี่ยคือถ้าเข้าไปใกล้ๆ มันสิบ่ค่อยตก มันสิตกใจง่ายครับ ไก่ประเภทนี้ครับ มันจะเป็นตกใจง่ายครับ เลี้ยงแบบปล่อยหากินธรรมชาติครับ เพาะขยายพันธุ์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นไก่หนุ่ม นี่คือเป็นไก่หนุ่มครับ ไก่หนุ่มครับ นะครับ นี่คือตัวแม่ครับ มีหมดครับ มีทุกไซส์ทุกรุ่นครับ คือง่ายที่สุดเลี้ยงไก่ป่าเนี่ย อย่าเฮ็ดให้มันตกใจครับ ถ้าเห็นมันตกใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว มันสิบ่เข้ามาอยู่นำ มันสิเข้าป่าอยู่ตลอดครับ ที่แน่ๆ คือเฮาต้องให้กินข้าวเปลือก ลักษณะการให้กินข้าวเปลือกนี่อย่าให้อยู่ใกล้กันครับ ต้องแยกครับ แยกแต่ละจุดแต่ละจุดครับ เพราะว่าไก่นี่มัน ตัวผู้ที่มาทับไก่ป่าตัวผู้ที่ว่าจากป่ามาทับไก่ต่อเนี่ย มันเป็นไก่ป่าแต่ละเหล่าบ่คือกันครับ มันบินมา มันก็มาทับไก่ต่อครับ มันก็เลยเป็นหลายเหล่าครับ มาลางเทื่อมันก็ไล่เตะกันอยู่ครับ แต่ถ้ามาหลังๆ ตัวน้อยๆ เนี่ยมันสิเป็นแม่เดียวกัน มันก็สิถืกกันแน่ครับผม มันก็สิถืกกันแน่ครับ ให้เบิ่งครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ให้เบิ่งครับ ผมเลี้ยงหลายครับ อันนี้ส่วนหนึ่งครับผม นี่ส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ก็คือที่นอนอยู่หน้าบ้าน นอนอยู่เนี่ย ต้นยางนี่ครับ เนี่ย นอนอยู่ต้นยางของผม อีกส่วนหนึ่งนอนอยู่หลังบ้าน นอนอันนั้นนอนไกลแน่ครับผม ต้องทำใจ ลักษณะของไก่ป่าเนี่ย ผมบ่ต้องเฮ็ดฮังมัน บ่เฮ็ดเล้าเฮ็ดหยัง บ่ต้องผูกขาครับ ท่านใดที่มาเข้ามาเบิ่งแล้วครับ เอ๊ะ ไก่ป่ามันเป็นไปได้หรือที่ว่าคนเอามาเลี้ยงแล้วมันไม่บิน มันไม่เข้าป่า บินแล้วเข้าป่าครับผม แต่ของผมเนี่ยเลี้ยงหลายครับ ห่าลางเทื่อตัวผู้เนี่ยเข้าป่า 2 เดือน 3 เดือนก็กลับมาคือเก่าครับผม เพราะว่าหยัง เฮาพยายามให้กินข้าวเปลือกครับ ให้กินหัวอาหารนะครับ นี่ครับ ลักษณะตัวนี้คือทรงไก่ป่าร้อยแท้แน่นอนครับ ทรงตัวนี้ครับ นี่หางยาวๆ นี่ครับ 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 อันนี้เป็นไก่หนุ่มเนาะครับเนาะ นี่เป็นไก่หนุ่ม ส่วนพ่อพันธุ์เนี่ยผมก็ถ่ายลงคลิปให้หลายเทื่อแล้วครับ ช่วงนี้ครับ ตัวนี้ครับ นี่คือ ตัวนี้คือทรงป่าแท้ครับผม นี่ครับ ทรงป่า นี่คือไก่ป่าครับผม ให้เบิ่ง ให้ดู ให้เห็นครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม มันมีเทคนิคครับ ว่าไก่ป่ามันมีเทคนิคการเลี้ยงการหยังหลายๆ อย่างครับผม ถ้าท่านใดอยากจะฮู้สนใจรายละเอียด ดีเทลรายละเอียดจั่งใดก็ให้แชทหรือว่าโทรมาคุยกับผมได้รายละเอียดครับ ถ้าท่านใดอยากจะเลี้ยงไก่ป่าเนาะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมาเบิดครับ เมื่อก่อนผมบ่ฮู้ดอกว่าไก่ป่ามันเป็นจั่งใดเนาะ หน้าตาเป็นจั่งใดครับ ผมไปกรีดยางแรกๆ ผมเห็น ผมก็อยากจะเลี้ยงไก่ป่าแหละ เขาเจ้าก็ว่าเลี้ยงบ่ได้ดอก มันไก่ป่าเอามันยากครับ แต่ผลสุดท้าย เพราะความรัก เพราะความชอบแบบธรรมชาติ ธรรมชาติก็เลยพามาเลี้ยงนี่ล่ะ จนได้ครับ